หลังจากที่ได้ประกาศเลิกจำหน่ายน้ำมันเบนซินนะครับ เก้าสิบเอ็ด เมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา กลุ่มผู้ใช้รถรุ่นเก่านะครับ นับถอยหลังไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในรถยนต์เครื่องยนต์คาร์บูเรเตอร์นะครับ และรถจักรยานยนต์ สอง จังหวะ ซึ่งทางกระทรวงพลังงานนะครับ ได้มอบหมายให้สถาบันอาชีวศึกษานะครับ ดำเนินการในการเปิดให้บริการปรับแต่งเครื่องยนต์ ด้านนายณรงค์นะครับ พงษ์อิสรานุพร หัวหน้าแผนกวิชาเครื่องยนต์นะครับ วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการได้กล่าวว่า ได้เริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ และจะไปสิ้นสุดโครงการในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ทั้งนี้นะครับ ทางโครงการศูนย์ปรับแต่งเครื่องยนต์ให้สามารถใช้แก๊สโซฮอล์ได้ โดยสิ่งที่ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ คือระบบของสายน้ำมัน เดิมเปลี่ยนมาใช้สายน้ำมันนะครับ แก๊สโซฮอล์ โดยเฉพาะรวมถึงการเปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิง การปรับแต่งนะครับ ระบบไฟในการจุดระเบิด โดยที่ผ่านมานะครับ ยังไม่มีผู้ที่นำรถยนต์ที่ดำเนินการปรับเปลี่ยนแล้ว แจ้งถึงปัญหาต่อเครื่องยนต์แต่อย่างใดนะครับ ส่วนอุปกรณ์อาทิท่อสายยางน้ำมันนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงพลังงานนะครับ ทางโครงการดำเนินการเปลี่ยนให้ฟรี ถ้ามารับบริการนะครับ ในช่วงระหว่างการดำเนินโครงการ สำหรับผู้ที่ต้องการจะนำรถของท่านนะครับ มารับบริการ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า ห้า สาม เก้า สาม ห้า หรืออีกหนึ่งหมายเลขนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า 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 สอง หก สอง ศูนย์ ครับ
แล้วก็เกิดการ แค่ท่อที่เป็นท่อที่เราจะเปลี่ยนให้เนี่ยมันก็จะมีการระบุว่านะครับ เพราะฉะนั้น
สร้างสรรค์งานข่าวโดย PENEAK สตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ